ช่วงนี้เขาฮิตขนมอันนี้กันหรือเปล่าเห็นผ่านฟีดมาบ่อยมาก เป็นแป้งโมจิใส่ครีมชีสแล้วก็ผลไม้ แล้วก็ห่อกันสดๆแบบนี้เลย เราก็เอามาสองอันนะ เป็นครีมชีสรสโอริโอกับรส original คือน่ากินมากไปลองกินกัน
หืม แป้งแบบยืดมาก ชิมเลยนะ มีองุ่นกับสตรอเบอรี่ด้วย อืม แป้งเขาคือนุ่มเลยอะ อืมครีมชีสก็จะมีความนัวๆ มันๆ เปรี้ยวๆ มีความคล้ายโยเกิร์ตอยู่นะเนี่ย นี่ อร่อยดีอะแบบหวานๆ นัวๆ ชีสๆ ตัดผลไม้อีกสดชื่นดี อืม ตัวนี้เป็นครีมชีสโอริโอ อืม อร่อย ตัวครีมชีสโอริโอจะหวานกว่านะ ไม่ค่อยเปรี้ยว พอกินกับผลไม้เปรี้ยวๆอ่ะ ดี อันนี้เราเลือกเป็นบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่นะ อืม อร่อยดีนะทุกคนครีมชีสเยอะขนาดนี้ยังไม่เลี่ยนอ่ะ เพราะมันมีผลไม้สดมาตัดรสไปลองกันได้นะทุกคน ร้านอยู่ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิต